ทะเลจีนใต้กลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังสหรัฐอเมริกาส่งเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์จำนวน2ลำเข้ามาลอยลำอยู่ในทะเลจีนใต้คือเรือ USS Ronald Reagan และเรือ USS Nimitz กองทัพเรือสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำรวมถึงเรือบริวารและอากาศยานอื่นๆเพื่ออารักขาเข้ามาในทะเลจีนใต้หลังวันชาติสหรัฐ 4 กรกฎาคมเพื่อดำเนินการฝึกซ้อมตามแผนเพิ่มการป้องกันทางทหารขณะที่ห้วงเวลาดังกล่าวคือวันที่ 1-5 กรกฎาคมจีนได้ทำการซ้อมรบขนาดใหญ่ในแถบหมู่เกาะพาราเซลเขตทะเลจีนใต้ ซึ่งทั้งเวียดนามและจีนต่างอ้างสิทธิครอบครอง ทำให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐออกมาแสดงความกังวลว่าการซ้อมรบของจีนใกล้กับหมู่เกาะพาราเซลส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาค และเป็นการละเมิดข้อตกลงในปฏิญญาว่าด้วยการปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้เนื่องจากหมู่เกาะดังกล่าวเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับเวียดนาม แสนยานุภาพกำลังรบทางทหารของจีนในทะเลจีนใต้ได้ส่งเรืออู่ลำเลียงพลแบบสะเทินน้ำสะเทินบกจำนวน3ลำเข้ามาประจำการนำโดยเรือจางไปชานความยาวกว่า210เมตรขณะที่ความกว้างกว่า28เมตรระหว่างขับน้ำ 20,000 ตันนอกจากนี้สามารถบรรทุกรถสะเทินน้ำสะเทินบกเรือระบายพลเรือรบทหารราบแบบสะเทินน้ำสะเทินบก ขณะที่สามารถบรรทุกนาวิกโยธินได้1กองพัน นอกจากนี้เรือจางไปชานยังสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์แบบโจมตี Z8 ได้จำนวน4ลำเฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้สามารถที่จะมีระยะการบินได้กว่า700กิโลเมตรและอัตราการไต่690เมตรต่อนาทีทั้งนี้จีนได้มีเรืออู่ลำเลียงพลแบบสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าประจำการทั้งสิ้น7ลำและมี3ลำที่เข้ามาประจำการในทะเลจีนใต้ ขณะที่ฟากฝั่งสหรัฐอเมริกาได้มีการส่งเรือบรรทุกอากาศยานพลังงานนิวเคลียร์จำนวน2ลำเข้ามาลอยลำในพื้นที่ของทะเลจีนใต้คือเรือ USS Ronald Reagan และเรือ USS Nimitz ซึ่งทั้งสองลำนี้บรรทุกเครื่องบินที่มีความทันสมัยจำนวนมากพร้อมทั้งเรือบริวารจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ในการอารักขาเรือแม่ในการลอยลำภารกิจในทะเลจีนใต้ พื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ซึ่งจีนอ้างสิ่งที่เรียกว่าเส้นปะ9เส้นลากครอบคลุมน่านน้ำในทะเลแห่งนี้ถึง90%จากแผ่นดินใหญ่ไกลออกไปกว่า 2,000 กิโลเมตรกระทั่งล้ำเข้ามาในน่านน้ำของฟิลิปปินส์มาเลเซียและเวียดนามราว 200-300 กิโลเมตรรวมถึงพื้นที่สิงคโปร์และไต้หวันโดยมีเกาะเล็กๆประมาณ 200 เกาะในหมู่เกาะสแปรตลีย์และหมู่เกาะพาราเซลทะเลจีนใต้เป็นเส้นทางการจราจรทางทะเลที่คับคั่งมากและเป็นพื้นที่หมายปองของนานาประเทศเนื่องจากมีทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมหาศาลใต้ท้องทะเล เมื่อเทียบกำลังรบระหว่างสหรัฐและจีนในสมรภูมิทะเลจีนใต้สหรัฐมีฐานทัพขนาดใหญ่อยู่ที่เกาะกวมตั้งอยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์เป็นพื้นที่เขตปกครองของสหรัฐซึ่งมีกำลังพลประจำการอยู่กว่า 6,000 นาย โดยฐานทัพอากาศแอนเดอร์เซนที่ตั้งอยู่บนเกาะกวมยังเป็นโรงจอดเครื่องบินทิ้งระเบิดหลายลำของสหรัฐโดยเฉพาะเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ซึ่งสามารถบรรทุกนิวเคลียร์ได้รวมไปถึงเป็นอู่เรือดำน้ำบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ให้กับสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินขับไล่แบบ F-18E Super Hornet ซึ่งพร้อมที่จะขึ้นบินทุกเวลาอยู่ดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan และเรือนิมิส ขณะที่จีนนอกจากเรืออู่ลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก3ลำเข้าประจำการในทะเลจีนใต้แล้วยังมีเครื่องบินรบขับไล่แบบอเนกประสงค์แบบ J-10 ซึ่งวันที่ 19 มิถุนายน 2562 ภาพถ่ายจากดาวเทียมตรวจจับเครื่องบิน J-10 จำนวน 4 ลำจอดอยู่บริเวณสนามบินเกาะวูดดี้ซึ่งนักวิเคราะห์ชี้ว่าจีนจอดเครื่องบินรบ 4 ลำบนรันเวย์อย่างเปิดเผยแทนที่จะนำจอดลงเก็บเครื่องบินเพราะจีนต้องการสื่อสารให้โลกรู้ว่าจีนส่งเครื่องบินรบมาประจำการในทะเลจีนใต้แล้วโดยเครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้ติดตั้งถังน้ำมันสำรองใต้ปีกเพื่อยืนยันว่าเครื่องบินรบนี้เติมน้ำมันในเกาะวูดดี้ สะท้อนสัญญาณว่าจะใช้สนามบินแห่งนี้เป็นฐานบัญชาการสนับสนุนการรบทางอากาศของจีนเต็มรูปแบบ นอกจากนี้จีนยังมีขีปนาวุธ DF-21D ยิงได้ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตรและ DF-26 ที่ยิงได้ไกลกว่า 4,000 กิโลเมตรสามารถโจมตีเข้าใส่เรือขนาดใหญ่ในทะเลได้ ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ล่าสุดเมื่อนายไมค์บอมเบโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐออกแถลงการวันที่ 14 กรกฎาคมว่าการอ้างสิทธิครอบครองทรัพยากรในทะเลจีนใต้ของรัฐบาลจีนเป็นเรื่องผิดกฎหมายพร้อมปลุกชาติพันธมิตรด้วยระบุว่าสหรัฐขอยืนหยัดเคียงข้างพันธมิตรภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างฟิลิปปินส์เวียดนามขณะที่จีนโต้แย้งว่าสหรัฐต้องการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งภายในทะเลจีนใต้ โลกต้องเฝ้าดูสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ว่าจะมีความตึงเครียดมากขึ้นหรือจะยุติลงอย่างไรทั้งหมดนี้คือข่าวดึก Special กับผมอัครพงษ์นครแก้วสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ